ถึง Niagara Falls แล้ว หลังจากที่ตอนทริปไปญี่ปุ่นเราไปเดินทัวร์ tower วันนี้ก็ไหนๆก็ผ่านมาเห็น tower ที่ Niagara Falls ก็ขอขึ้นมาดูหลักๆของวิวที่เห็นตรงนี้ก็คือจะเห็น Niagara Falls แบบชัดเจนทั้งสองข้าง นี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่า Niagara Falls มันเติม S เพราะว่ามีสองที่ปกติเห็นรูปถ่ายในการ์ตูนในอะไรก็จะเห็นอยู่ที่เดียวใหญ่ๆซึ่งคิดว่าจะเป็นตัวทางขวาได้แหละเพราะว่าเห็นมีเรือวิ่งไปมาตลอดเอาไปแล่นใต้น้ำตกไปรับละอองน้ำ นอกจากตัว fall สวยๆสองที่นี้ที่อื่นก็ไม่มีอะไรถ้าเกิดจะดูอีกฝั่งหนึ่งก็จะเห็นแต่เป็นแบบบ้านคนล้วนๆเลยเพราะว่า ก็จะมีแค่ fall เนี่ยที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เป็นตัวแม่น้ำ ไล่ตามทางแต่ว่าตามทางนั้นก็ไม่มีอะไรเหมือนกันก็มีแต่บ้านคน ที่จะเห็นโผล่ขึ้นมาอีกหลายที่จะมี ม้าหมุนตรงนั้น ก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่เห็นไดโนเสาร์อะไรด้วยค่อยซูมเดี๋ยวค่อยออกไปข้างนอกถ่ายกันเพราะว่าจริงๆจะพยายามถ่ายข้างนอกมันเห็นสวยกว่าแต่ว่ามันเสียงลมแรงมากไม่ได้ยินเสียงคนพูดเลยแม้แต่น้อย ขนาดกดกับตัดเสียงลมออกแล้วนะ ก็จะมีม้าหมุนที่เห็นแล้วก็จะมีก็เห็น museum มีอะไรตอนเดินผ่านมาซึ่งก็ไม่สนใจอยู่แล้วขึ้นมาแค่มาดูน้ำตกเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนมุมมองแล้วก็เห็นอีกที่สองที่คือคาสิโน จะเข้าไปก็คงเข้าไปดูถ้าเกิดเขาให้เข้าไปแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่ว่าจะเป็นได้เนื้อคงไม่กล้า นะครับว่า ส่วนตัวน้ำตก Niagara Falls ก็คิดว่าเดี๋ยวรอ 4 ทุ่ม 4 โมงครึ่งค่อยลงไปดูเพราะว่ามันลดราคา2 เหรียญถ้าเกิดไปหลัง peak hour หลัง 4 โมงครึ่งซึ่งเราก็ไม่รีบอะไรเพราะว่าจะ มีกำหนดการจะนั่งรถกลับตอนทุ่มครึ่ง ก็ตอนนี้ก็ประมาณแค่บ่าย 3นี่ก็มีเวลาเดินอีกยาว วันนี้ก็รู้สึกมาวนครบรอบกลับมาหาน้ำตกอีกครั้งหนึ่งแล้วเรียบร้อยเร็วจังฮะ ตอนนี้ก็เดินดุๆเรามาจะถึงข้างล่างแล้วเห็นตกบนข้างหลังแล้วอยู่ระดับพื้นเท่ากับระดับพื้นน้ำของตรงแม่น้ำตรงนี้เดี๋ยวก็จะไปตาก อะไรดีเขาเรียกไม่ใช่ตากอากาศตากลมเป็นการตากละอองน้ำตอนนี้ก็ล่องมาถึงระดับแม่น้ำแล้วก็จะเห็นวิวน้ำตกข้างหลังต่อไปแล้วจะมาขึ้นเรือไปตากละอองน้ำ เล็กเกร็ดน้อยอย่างหนึ่งที่ลืมบอกไปก็คือฝั่งนี้คือฝั่งแคนาดาส่วนอีกฝั่งหนึ่งข้ามแม่น้ำก็จะเป็นฝั่งของ USA ซึ่งถ้าเกิดจะข้ามไปฝั่งนู้นก็ต้องมีวีซ่าเดินผ่านบันไดหรือว่าขับรถผ่านไปได้แล้วก็จะมีต้องมีวีซ่าแคนาดาถึงจะผ่านกลับมาได้ซึ่งลืมพาสปอร์ตทิ้งไว้ที่โรงแรมฉะนั้นก็ติดที่ฝั่งแคนาดาอดไปเที่ยวทั้งสองฝั่ง แต่ว่าแคนาดาโชคดีกว่าเพราะว่าจะเห็นได้เลยว่าถ้าเกิดอยู่ฝั่งแคนาดาจะเห็นน้ำตกชัดทั้งสองฝั่งแล้วถ้าเราอยู่ฝั่ง USA เนี่ยจะเห็นแต่ส่วนแม่น้ำที่อยู่ข้างบนซึ่งมันไม่ใช่ตัวหลักของ Niagara Falls ของที่นี่เราต้องลงมาดูน้ำตกงั้นถ้าเกิดอยู่ฝั่ง USA แล้วอยากจะมาดูก็สองอย่างคือทำวีซ่าแคนาดาไม่ก็ล่องเรือแค่นั้น ความประทับใจตอนนี้คือหนาวมากและเปียกมาก คือเขาให้จอดแช่ตรงน้ำตกอยู่ประมาณ3 นาทีได้มั้ง คือยืนตอนแรกก็ยืนดูสวยแล้วก็ยืนไปสักพักไม่ไหวก็ถอดดีลงมาข้างล่างตอนนี้มือแข็งไปหมดแล้ว แล้วกล้องก็อย่างที่เห็นว่า มีน้ำเกาะเต็มเลยหมดเลย นี่ก็คือสภาพหลังออกจากเรือ คือ กางเกงเปียกหมดทั้งตัวฮะเสื้อยังช่วยได้ไอ้เสื้อกันฝนเนี่ยช่วยให้เสื้อแห้งแต่ว่ากางเกงเนี่ยไม่ช่วยอะไรเลย คือมันก็คลุมถึงเข่านะแต่ว่าพอลมพัดแรงๆมันก็ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปจนถึงเอวสุดท้ายก็กางเกงเละไป อันนี้ก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วกัน ก็จะเห็นที่ตรงนี้ไม่รู้ว่าจะเห็นในกล้องหรือเปล่าคือตรงพื้นเนี่ยจะมีเหมือนกับเป็นหมอก วิ่งตรงพื้นวิ่งขึ้นไปเป็นละอองน้ำก็คือวิ่งมาจากฝั่งน้ำตกฝั่งนู้นแหละค่อยๆวิ่งขึ้นมาก็ดูสวยแปลกตาดีว่าเฮ้ยเดินมาแล้วมีเหมือนกับมีควันคอนเสิร์ตอยู่ตรงขา Niagara Falls เนี่ยก็เป็นสถานที่ยอดฮิตติดอันดับต้นๆสำหรับคู่รักที่จะมาฮันนีมูนกัน ไม่รู้ว่าเพราะอะไร จะเป็นเพราะน้ำตกคู่ที่อยู่เคียงข้างกันอนันตกาล หรือเพราะสายน้ำที่หลั่งรินไหลเรื่อยดักรักที่หล่อเลี้ยงไม่รู้ลืม ถ้าจะถามถึงประสบการณ์โดยตรงที่ได้ล่องเรือไปใจกลางน้ำตกก็เป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ดีเหมือนกับว่าเราได้ล่องเรือไปเบิกทางในเมืองลึกลับที่เรามองไม่เห็นอะไรข้างหน้านอกจากหมอกสีขาวเต็มทั้งข้างหน้าข้างๆ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ออกเมื่อไหร่จะถึงจุดมุ่งหมาย ดูหดหู่ไปนิดนึงเหมือนกันแต่ว่าก็ ตื่นตาดีถ้าเกิดใครจะมาก็แนะนำว่าให้เอาเสื้อหนาวดีๆมาเองไม่ใช่เสื้อหนาวเสื้อกันฝนดีๆมาเองไม่ก็เสื้อหนาวจริงๆก็ได้นะเพราะว่าจริงๆแล้วอากาศข้างนอกมัน ค่อนข้างร้อนกำลังดีอะ20 23 25องศา11องศามั้งแต่ว่าพอเราเข้าไปถึงใจกลางน้ำตกเนี่ยมันตกไปถึง10องศาได้ เพราะโดยส่วนตัวก็สุขภาพไม่ค่อยดี เข้าไปก็แบบว่าโอ้ยมือแข็งขาแข็งไปหมดเลยอะ ตอนนี้ก็ฝนตกอีก โอเคหนีฝนแล้ว ก็ขอจบการรายงานท่องเที่ยวในแคนาดาแต่เพียงเท่านี้ก็เจอกันใหม่กับ Vlog PP125 ครั้งต่อไปกับจ็อบวันพฤหัสกับเกมวันเสาร์และกับแม่ในวันอาทิตย์ครับ